สองตัวไหมคะ
ฮะ
ถ้าสองตัวไหมคะ
สองตัวค่ะแพงไหมคะ
ไม่แพงค่ะเอาตัวนี้ไหมคะ
เอาสองตัวพอค่ะ
นี่นะ มันผิด
นี่จะทำอะไรคะตำส้มตำเหรอคะ
ใส่น้ำปลาไป
คนขายคะล้างช้อนบ้างนะคะช้อนสกปรกมากเลยค่ะ อันนั้นคืออะไรอ่ะ อันนั้นคืออะไรอ่ะลูก
น้ำพริก
น้ำพริก <laughs> ไม่มีผักเลยอ่ะ
นี่
อ๋อ อ่ะเปิดได้ไหม
แหละ
โอ้มีผักด้วย
ใส่แต่ผักก็ค่ะ
<laughs> ใส่ผักอ่ะ โอ้มีพร้อมอ่ะมีผักเอ่ยอะไรเอ่ย <laughs> แต่ก็ดีไม่เล่นโทรศัพท์
ยกอะไร หอยตำได้อะ
เอาในตู้เย็นด้วยนะ
เอาส้มตำหอยค่ะ
ได้ค่ะ ตำแรกทำไมอะเสียดาย
โอ้ย ยิ้ม ดิ เกลือโรหน้า ที่ตำหืมเกลือโรหน้าครบ
ของแม่ได้รูปเขาขึ้นตั้งนั้น แม่
อุ้ยไปให้เลย
เก่ง เธอเป็นมันตัดอะไรทวด
มาถึงถอดตะไคร้ก่อนสินี่
ใคร
ขิง
แล้วเขาไปบอกกันเขาบอกว่าเองอะ ตัดตะไคร้ ตะไคร้ที่พูดไปเลย เออ พูดทอดเลย เก่ง ทวดตัดตะไคร้ทอดกันเลย วางทิ้งไว้เลยมันจะเอานะ ไอ้จิ๊บเขาปลูกอะไรเนี่ย
อ่ะ นวลาข้าวด้วย
คะน้า
นวลาอ่ะ นวลา กวางตุ้งก็น่าปลูกนะคุณปลูกง่ายดิ
โอ้ใส่มาวมาก็กลาง
อ่ะ
เว้ย
ปลูกแบบน้ำวนก็น่าปลูกนะ อุ้ยแต่นั้นมันได้ผักแค่อะไร โอ้โหใช้หอยเปลืองเทละ
ปลูกแบบอะไรนะ